วันนี้มาอยู่ในครัวกันอีกรอบหนึ่งครับกับเมนูแกงส้มน้ำแกงส้มก็เป็นแบบขวดแบบนี้สองร้อยห้าสิบซีซีเพิ่มน้ำอีกห้าร้อยซีซีเหมือนกันตัวนี้ครับเป็นไฮไลท์หนึ่งหลอดนี้ใช้น้ำสอง สองหลอดปลาสองกิโลครึ่งเหมาะสำหรับร้านอาหารทีนี้เรามาเริ่มแกงกันเลย อ่าใส่ลงมาเลยครับไม่มีประมาณการนะครับเอาของจริงล้วนๆเลย อ่านะครับ อ่าปรากฏ ปรากฏกับมันขี้หนูรวมแล้วครึ่งกิโลให้น้ำแกงเดือดแล้วใส่ปลากันดูน้ำแกงเดือดเลยพี่ครับเอาใส่ปลาลงไปเลยครับเราไม่ลดไฟเนาะพอตอนนี้เนื้อปลามันโดนน้ำร้อนกลิ่นคาวหายไปหมดแล้วเราลดไฟลงมานิดนึงเราตอนนี้ใส่มันขี้หนูลงไปเลยครับ โอ้โห ผ่านไปแป๊บเดียวครับสุกเรียบร้อยอืมเห็นไหมนาน โอ้โห ง่ายๆครับใครๆก็ทำได้ไม่กี่นาทีครับหม้อนี้ก็เสร็จภายในเจ็ดนาทีชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ